เมื่อหนุ่มเวียดนามพาทัวร์สลัมขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ชาวเวียดนามถึงกับแปลกใจ ทำไมบรรยากาศในสลัมที่ใหญ่ที่สุดของไทย กลับมีแต่รอยยิ้มและความเป็นกันเอง มิหนำซ้ำคนในสลัมยังสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวเวียดนามท่านอื่นๆ จะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปวิดีโอดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ เช่นเคยวันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติเกี่ยวกับประเทศไทยมาฝากนะครับ ก็ยังคงเป็นเวียดคอมเมนต์จากชาวเวียดนามนะครับทำคอมเมนต์เวียดนามแบบแฮตทริกกันไปเลยนะครับสามคลิปติดเพราะว่าถ้าเราทำคอนเทนต์หรือว่าดูอะไรเยอะมันก็เป็นการทำงานของอัลกอริทึม YouTube นะครับ ก็จะ introduce หรือว่าแนะนำเนื้อหาคล้ายๆกันมานะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวจากช่องกุ้งซองมวลวีซาวนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามนะครับ แต่ว่าเขาจะมาแปลกนะครับ ปกติชาวเวียดนามเขาจะเป็นสายกินช็อปคาเฟ่อะไรเงี้ยเที่ยวสบายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้จะพาไปเที่ยวเปิดโลกสลัมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนั่นก็คือคลองเตยนะครับ โดยคลิปนี้ก็ลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ตลอดระยะเวลา สามสิบ นาทีนะครับคลิปนี้เขาก็เดินทัวร์นะครับในสลัมคลองเตยนะครับ เขาก็สรุปลงความคิดเห็นว่านะครับ ที่นี่เป็นสลัมนะครับ แต่บอกว่าบอกได้เลยว่าทุกคนที่นี่เป็นคนน่ารักสุภาพแล้วก็เข้ากับคนง่ายนะครับ อ่าขณะที่ทัวร์อยู่เขาก็เจออ่าเขาเรียกว่าอะไรขาใหญ่ขาใหญ่มีรอยสักนะครับ เป็นชายลักษณะแบบว่าเป็นแบบว่านักเลงนักเลงหน่อยอะไรเงี้ยรอยสักเต็มตัวสองสามคนนะครับเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็รู้สึกว่าเหมือนจะน่ากลัวนะครับ แต่พอได้พูดคุยทักทายก็บอกโอ้พวกพี่ท่านนี้ก็เป็นมิตรเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ดูพวกเขามีความสุขในชีวิตดีนะครับเขาก็ให้คำแนะนำนะครับ บอกว่าถ้าใครอยากจะมาที่นี่ก็นะให้อยากให้มาอย่างน้อยกันสองคนนะครับ เพราะว่ามันจะดูปลอดภัยก็จริงแต่ว่าในบริเวณนี้ก็ยังมียาเสพติดอยู่บ้างนะครับ ก็ควรหลีกเลี่ยงซอกหลืบซอกมืดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการแบบว่าทัวร์แบบใหม่นะครับต่อไปทัวร์สลัมคลองเตยนะครับ อ่า ทีนี้คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเวียดนามเข้ารับชมแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น วิวนะครับ และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ เช่นเคยแอดมินจะหยิบยกความเห็นเป็นบางส่วนมาแชร์ทุกคนฟัง ก่อนจะรับฟังความเห็นแอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวเวียดนามท่านแรกก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนเวียดนามที่เดินทางมาประเทศไทย มักถูกไกด์นำเที่ยว พาไปยังสถานที่ใหญ่โต สวยงามทันสมัยหรูหรา พวกเขาจึงยกย่องประเทศไทย แต่พวกเขาไม่รู้ว่าภาพในวิดีโอนี้เป็นเช่นไร ภายใต้เมนนี้ก็มีเพื่อนร่วมชาติเข้ามาตอบหลายคนเลยนะครับ ท่านแรกคุณคอยเข้ามาตอบบอกว่า ทุกประเทศก็มีสลัม เพื่อนร่วมชาติคนต่อมาคุณฟงนามก็มาบอกว่า แล้วเมื่อนักท่องเที่ยวมาเวียดนาม ไกด์นำเที่ยวพาชาวเวียดนามพาพวกเขาไปเที่ยวสลัมหรือไม่ ต่อมาคุณตินงอกนะครับ ผมเคยไปเที่ยวเมืองไทยเช่นกัน แต่ไม่เคยรู้ว่ามีย่านสลัม แต่ในคลิปนี้ผมสังเกตเห็นว่าคนในสลัมแม้ว่าจะเจอคนแปลกหน้า ไม่ว่าจะเดินหรือทำอะไรก็ตาม ถึงแม้จะรีบพวกเขาก็ยังทักทายและยิ้มแย้ม ต่อมาคุณตวนเจินนะครับ บอกว่าสลัมที่นี่ดูสะอาดและสามารถอยู่อาศัยได้ ดูโปร่งสบายมากกว่าในเวียดนาม และเมื่อเทียบกับสลัมในกรุงมะนิลาที่นี่ก็ยอดเยี่ยมทีเดียว คุณอูชูนะครับบอกว่าถึงจะเป็นสลัมแต่ผู้คนก็น่ารัก ท่านต่อมาบอกว่านี่อาจเป็นวิดีโอสลัมแรกของประเทศไทยที่ยังไม่มีใครโพสต์เลย ยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามท่านแรกนะครับ มาเปิดโลกสลัมในกรุงเทพนะครับ ท่านต่อมาคุณกวงเหงียนนะครับบอกว่าวันนี้ผมดูคลิปนี้ครั้งแรก ก็พบว่าชีวิตในเมืองไทยก็น่าสนใจไม่น้อย ต่อมาคุณกวงเจินบอกว่าถึงแม้พวกเขาจะมีรอยสักมากมายเกินไปก็ตาม แต่ฉันเห็นว่าพวกเขาก็ดูอ่อนโยน ต่อมาคุณบินงอกนะครับบอกว่า สวัสดีครับท่าน ชาวสลัมสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีมาก ก็คุณเจ้าของช่องนะครับ ก็มีการไปพูดคุยกับพี่น้องชาวคลองเตยหลายท่านนะครับ ก็มีหลายท่านสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็เป็นที่มาของเม้นต์ของคุณบินงอกนะครับ ต่อมาคุณเฮียนนินนะครับ บอกว่าบริเวณสลัมดูเรียบร้อยและสะอาด ท่านต่อมาบอกว่าย่านสลัมแต่ติดตั้งถังดับเพลิงไว้มากมายสำหรับท่านนี้ก็คงไม่คิดนะครับว่าย่านสลัมแต่ว่ามีมีถังไว้คอยดับเพลิงด้วยนะครับ ต่อมาคุณแดนฮวนบอกว่า สวัสดีนี่เป็นสลัมอันเงียบสงบ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดี ท่านต่อมาบอกว่าสลัมแห่งรอยยิ้ม ท่านต่อมาบอกว่าถ้าสลัมอยู่ในเวียดนามคงจะอันตรายมากกว่านี้ ท่านต่อมาคุณทิทิเม้นไว้ว่า ความยากจนไม่ใช่อาชญากรรม พวกเขายังคงมีความเป็นมนุษย์ บางคนอาจมีความแตกต่างกัน แน่นอนว่าคนรวยก็ไม่ใช่คนดีทุกคน ท่านต่อมานะครับบอกว่า ฉันดูละครไทยบ่อยๆ และรู้วิธีฟังและเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูด คุณควรเรียนภาษาไทยบ้าง มันจะช่วยคุณได้มาก ภาษาไทยเรียนรู้ได้ง่ายมาก ท่านนี้คงเป็นคอมเมนต์จากคนที่ดูละครไทยเยอะนะครับ ก็เลยบอกเรียนรู้ได้ง่ายมากนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าภาษาไทยยากนะครับ ต่อมาคุณโทนี่โดแอนนะครับ ฉันพยายามเรียนรู้ภาษาไทย แต่ฉันไม่จำเป็นต้องเรียนรู้คำศัพท์เยอะ เมื่อฉันรู้วิธีพูดและวิธีพบปะคนไทย พวกเขาเป็นมิตรและให้ความเคารพมาก เพราะว่าฉันเคยอยู่เมืองไทยมาก่อน ครับ เดี๋ยวเราส่งท้ายกับอีกสองความเห็นสุดท้ายสั้นๆนะครับ คุณล็อกฟุกบอกว่า มองดูแล้วพวกเขายากจน แต่ก็ยังมีความอ่อนโยนและน่ารักมาก ท่านต่อมาสุดท้ายแล้วบอกว่า ดูสะอาดกว่าเวียดนามเป็นพันเท่า และผู้คนก็ดูใจดีมาก
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านชาวอาเซียนที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิป แลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ